มีการปล่อยมังกรไปด้วย นี่เป็นมังกรนะครับ เห็นไหม โอ้โห เอฟเฟกต์เยอะมากนะครับ โอเคครับผมขอกราบสวัสดีคนด้วยผมวันนี้ผมนะครับ GameZipPhoenix channel เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว add-on ดาบพิฆาตอสูรนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก็พอลง add-on เสร็จแล้วก็จะมีแบบสมุดมาให้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบรายละเอียดนะครับ อันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันแปลว่าอะไรโอเค เอาเป็นว่าใครอ่านออกก็สามารถไปอ่านได้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าของจะเป็นยังไงนะครับโอเค ก็จะมีแบบดาบนะครับอะไรพวกนี้ นี่เดี๋ยวรีวิวให้ดู แล้วก็มีพลังชุดนะครับทางชุดก็มี หรือไม่ว่าจะเป็นแบบสปาวแบบ ม็อบก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูชุดนะครับก็จะมีแบบ มีชุดอสูรใช่ไหม แล้วก็นักล่าอสูรอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวลองเล่นโงคูนะครับ ปึ๊บนี่เป็น ส่วนหัวนะโอเค นะครับประมาณนี้ชุดก็มีแบบของ โทมิโอกะก็มีนะครับ นี่ ก็คือมีหลายชุดเลยหรือทันจิโร่ก็มี นี่ครับก็จะมีแบบชุดแบบเปิดเสื้อนะครับกับ ปิดหมดเลยนะครับ ก็คือแบบมี2ชุดนะครับ มี2แบบประมาณนี้ แล้วก็มีแบบนี้นะครับ คือสวยมาก โชว์ไว้แบบนี้แหละแล้วก็รองเท้าโอเค คือมีหลายชุดจริงนะครับ เนี่ยดูดิ โคตรเท่ โอเคเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ผมใส่แบบเอาตามใจเลยแล้วกันฮะแบบนี้ก็เท่ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาวุธนะครับ อาวุธให้ดูอันแรกนะครับอันนี้จะเป็น นี่ฮะเป็นปืนนะครับ จะเป็นปืนประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปจะเป็น ดาบของเรนโงคุนะฮะนี่จิรินนะฮะ ดูดาบเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวไม่เห็น นี่ก็เป็นดาบของเรนโงคุนะฮะ กดไปนี่จะเป็นวิธีการใช้คือง่ายๆเลยฮะกดค้าง อันนี้จะเป็นท่าแบบพุ่งไปข้างหน้านะครับสมมติว่าเอ้ยพี่ทำไมมันมีแค่ท่าเดียวหรอเปลี่ยนท่าไม่ได้หรอ คำตอบก็คือเปลี่ยนได้นะครับก็คือแค่เรากดย่อแค่นั้นเองฮะกดย่อ จะสังเกตได้ว่าข้อความจะขึ้นมานะครับจากนั้นก็กด ไม่ย่อนะครับโอเคกด2ครั้งนะ ท่าก็จะเปลี่ยนแล้วอันนี้จะเป็นการฟันแบบมีออร่าทั้งข้างหน้าทั้งหลังเลยฮะ เหมือนจะเป็น เนี่ยประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นวงครึ่งวงกลมนะทุกคนประมาณนี้ คือเท่เลยต่อไปนะครับ นี่โอ้โห นี่คือเป็นการฟันดาบประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆนะฮะ อันนี้จะเป็นแบบ ฟันแบบ สร้างความเสียหายรอบข้างเลยประมาณนี้นะครับ ปึ๊บนี่โอ้ยระยะก็ไกลอยู่นะ เนี่ยเมื่อกี้ผมโดนอยู่นะ เมื่อกี้มันโดน ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอ้ยสวัสดีน้องหมู มีน้องหมูด้วยครับ แล้วก็อุ้ย ปล่อยมังกรไปนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูมุมมองนี้ มีการปล่อยมังกรไปด้วย นี่เป็นมังกรนะครับเห็นไหม มังกรไฟใช่ไหม นี่แล้วก็มีออร่าไฟประมาณนี้แล้วก็พุ่งอุ้ย อย่างเท่ ดีอย่างเอานะทุกคน เนี่ยแล้วก็ชาร์จแบบนี้ โอเค โอเคก็ประมาณนี้แหละครบละ เรามาดูดาบต่อไปนะครับดาบต่อไปจะเป็นแบบนี้ ของโอบาไนนะครับ ท่าแรกอุ้ย จะเป็นงูนะฮะใช่ไหม งู เลื้อยเราเป็นวงกลมครับเลื้อยรอบตัวเราเป็นวงกลมเลยนะทุกคนประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมา เสกให้ดูแล้วกันนะ หนูทดลอง อุซุย นี่นะประมาณนี้นะครับท่าที่สอง ท่าสองจะเป็นแบบเสกไปตี ทำการโจมตีไปข้างหน้าแค่ข้างหน้านะครับประมาณนี้เลย ท่าที่สามอุ้ยรัวมาก นะครับก็จะแบบ ตอนแรกมันจะต่ำๆก่อนครับแล้วค่อย สูงๆนะก็คือ มันจะเลื้อยจากต่ำไปสูงนั่นเองนะทุกคนประมาณนี้ โอเค นี่อันนี้จะเป็นการพุ่งนะครับ พุ่งมานี่นี่ยังโหด คือเจ๋งว่ะผมชอบเลยไอ้ตอนนี้ อุ้ยแบบเอาไปสู้กับเพื่อนน่าจะได้อยู่นะคือไปเล่นกับเพื่อนน่าจะ work อยู่นะ เนี่ยโอเค ต่อไปจะเป็นอุ้ยนี่เหมือนกันเลยทุกคน เป็นดาบของอุซุยนะครับ ประมาณนี้เป็นระเบิด โอ้ยวิ่งไปไหนละเพื่อนขอลองก่อนโอ้นี่จะเป็นแบบ คล้ายๆประทัดหรือสักอย่างเป็นระเบิดนะครับ โอเค ผมก็ไม่ได้ตามนานแล้วเรื่องเนี้ย คือซีซั่น2ยังไม่ได้ดูเลยนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ นี่ก็เป็นระเบิดแล้วก็ มันจะระเบิดตรงกลางก่อนนะฮะแล้วก็มันจะสร้างความเสียหายเห็นไหม เป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้ นี่นะครับ ต่อไปเป็นเซนิสึนะครับ นี่พระเอกไม่ใช่พระเอกนะครับเพื่อนพระเอก นี่นะครับท่าแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นการใช้พลังแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับ แบบนี้เลย ก็เหมือนที่เราดูในการ์ตูนกันแหละนะฮะไม่น่าต่างอะไรกัน โอ้ยอุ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 ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย แล้วก็ผม warp มาที่ไหนก็ไม่รู้โอ้โห warp มาไกลจัด คืออ๋อดูดิ โอ้โหดูดูดู แม่งโคตรไกล นะครับ เจ๋งมาก อันนี้ก็ชาร์จเหมือนเดิม นี่ครับอันนี้ท่าเดิมนะ ท่าเดิมไม่มีอะไร รู้สึกมันจะมีแค่2ท่านะทุกคนโอเคก็งั้นข้ามเลยแล้วกัน ต่อไปเป็นไคกาคุนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะ อาจจะเป็นการฟันแบบนี้นะครับ ฟันแพงหน้าเหมือนกันนะ อันนี้ก็พุ่งเหมือนกัน คือไปเล่นกับเพื่อนนี่ work เลย นะครับแล้วก็ท่านี้จะเป็นออร่าสายฟ้าใช่ไหม นี่ประมาณนี้ นะแล้วก็พุ่งนะครับ โอเค อุ้ยเท่เท่แต่แถบ นี่ฮะทุกคน ชิโนบุนะครับนี่ อุ้ย นี่ฮะถ้ามีศัตรูอยู่รอบมันจะทำการแบบสร้างความเสียหายพิษมานะฮะประมาณนี้ โอเค อันนี้เป็นพุ่งไปข้างหน้า เดี๋ยวลองเสก นี่นะครับประมาณนี้แบบ รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบท่าแบบติดพิษหมดเลยนะ นี่ก็เป็นท่าแบบฟันประมาณนี้ นี่ครับอุ้ยแล้วนี่ก็จะเป็นพุ่งโอ้โหพุ่งรัวมาก เดี๋ยวผมจะมาลองแบบข้ามอีกฝั่งได้ไหม พุ่ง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 อุ้ย work อยู่นะ นี่เนซึโกะนะ มีเนซึโกะ ตัวนี้จะเป็นสองร่างนะครับมีร่างนี้นะครับร่างโกรธกับร่าง เฉยๆร่างกับธรรมดานะครับ โอเคแล้วก็มีอุโรโคดากินะครับนี่ อุ้ย ร่างนี้จะไม่ใส่หน้ากากเนี่ยดู ประมาณนี้นะครับ ปกติมันจะใส่หน้ากากสีแดงนะทุกคนตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ ซาเนมินะครับ มีเสาหลัก แล้วก็อุ้ย รู้สึกว่าอันนี้จะได้แบบ ความสามารถเราด้วยนะฮะได้ดาบมาเสกเราได้ดาบนะฮะ แบบเท่อุ้ยอย่างเท่อย่างเอา นะครับประมาณนี้เลย โหเท่มากโอ้โห มีคานาโอะด้วยนะทุกคน นี่นะฮะแล้วก็มี โอบาไนนะครับ ประมาณนี้ คือแต่ละตัวคือทำมาได้ละเอียดดีมากนะฮะอันนี้ทันจิโร่นะครับ ทันจิโร่ demon ฮะจะเป็นทันจิโร่แบบร่างร้ายใช่ไหม โอ้โหแต่มันอึดอยู่นะ เนี่ยทุกคน นี่ฮะก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ประมาณนี้ คือเท่เลย ลองเสกเรื่อยๆฮิเมจิมะนะครับ โอ้ย ชุลมุนมากครับแต่ละตัว สู้กันแบบมันเลย ประมาณนี้ผมจะเสกเรื่อยๆนะ โอ้โหนี่คือเจ๋งมาก เอาไปเล่นกับเพื่อนให้สนุกเลยฮะ โอ้โห เอฟเฟกต์เยอะมากนะครับ ดีนะได้เครื่องมันไม่เป็นไรนะครับโอ้โห สู้กันมันมากนะครับขอปรับแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวลองเสกตัวอื่นบ้าง รู้สึกว่ามันต้องเป็นตอนกลางคืนปะทำไมมันเสกไม่ได้ ขอปรับเป็นตอนกลางคืนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ฮะ คือว่าไอ้พวกอสูรมันต้องอยู่ตอนกลางคืนนะทุกคนถึงจะเสกได้ฮะเห็นไหม นี่เห็นไหมเสกได้แล้ว ก็คือมันจะเสกตอนเช้าไม่ได้นั่นเอง แล้วตอนนี้เอฟเฟกต์โอ้เครื่องผม ไม่ lag ว่ะแข็งแกร่งมากนะครับทุกคนทั้งที่เอฟเฟกต์นี้โคตรเยอะเลยนะ เอาจริงไม่ lag ได้ไง เอฟเฟกต์คือสวยมากนะดู อย่างเจ๋งอ่ะนี่เซนิสึของเรา อันนี้มุอิจิโร่นะครับ นี่เป็นอาวุธประมาณนี้ แบบเป็นควันๆนะท่าแรก ท่าสอง อาจจะเป็นการฟันประมาณนี้ ฟันไปข้างหน้านะครับ อุ้ย นี่ครับท่าที่สามก็จะเป็นแบบฟันประมาณนี้แต่มันจะกระเด็นทำให้ศัตรูกระเด็นนะฮะประมาณนี้ ท่าที่สี่ อุ้ยจะเป็นการวาร์ปนะครับ แบบเคลื่อนที่แบบรวดเร็ว อุ้ยขึ้น จมดินเลยทุกคน แป๊บนึง ผมใช้จนจมดินเลย โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับต่อไปฮิเมจิมะนะครับ นี่เป็นแบบ เป็นการโจมตีเลยแบบรอบข้างนะครับ นี่จะเป็นการโจมตีข้างๆ เอ๊ะ ไปข้างหน้า พูดผิด คือเยอะมาก โอ้ นี่จะเป็นการฟันแบบรัวมากนะครับ ประมาณนี้ นี่คือเจ๋งมากแต่ละตัว มิสซิลีนะครับ เดี๋ยวปรับเป็นมุมมองนี้ดีกว่า จะได้ดูได้ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นแบบรอบข้างนะครับ คือเจ๋งมาก แต่ละท่า โอเค นี่นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไป
โอเคนะครับ วิธีการโหลดนะฮะเข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปนะผมจะทิ้งลิงก์เครดิตไว้ให้นะครับก็ให้เรากดเข้ามานะครับ จะอยู่ในช่องนี้นะครับ จากนั้นก็กดที่ชื่อตรงนี้เลยฮะชื่อคลิป กดไปเลยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเติมนะครับ นี่ฮะก็จะมีแบบทั้ง Resource Pack กับ Behavior Pack นะครับ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ก่อนฮะ RE ตรงนี้กดไปเลยปุ๊บ จากนั้นก็กดมุมขวาบน 3 จุดนะครับ ตรงนี้ มุมขวาบน แล้วก็เปิดใน Chrome โอเค แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ กดปุ่มสีน้ำเงินอันนี้ฮะสีฟ้าๆนะครับปึ๊บ แล้วก็มันจะมีแบบให้เลือกนะครับ ก็เลือกไปเลยฮะ ตามโจทย์ของทุกคนนะ แต่ละเครื่องมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ มันอาจจะขึ้นเป็นจักรยานหรืออะไรครับ ก็เรากดทำตามฮะ โอเค นะครับ จากนั้นก็รอ10วินะครับ รอไป นี่ฮะ มันมีเวลาทับถอยหลังอยู่ แล้วก็กด after link ตรงนี้ สีเขียวนี้ โอเค ถ้ามันไม่ใช่แบบ ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็กดลบนะครับ แล้วก็มันอาจจะเด้งไปเว็บ F เด้งไปเว็บอื่นครับ ก็เรากดออกมานะครับ เนี่ยอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะ ก็กดเอาใหม่นะฮะ กด after link ใหม่ เนี่ยถ้าเป็นเว็บนี้คือไม่ใช่ละ ก็กดลบไป แล้วก็เข้าเว็บเดิม แต่ละเครื่องมันอาจจะขึ้นหน้าตาไม่เหมือนกันเป๊ะนะ ก็ให้เราทำตามเครื่องของเรานะครับ ก็คือลบไปเรื่อยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ เนี่ย อันนี้คือไม่ใช่ละ อันนี้ก็คือต้องทำใหม่ละ ก็กด RE เหมือนเดิมฮะ คืออาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็ทำใหม่เลยนะครับ แบบเมื่อกี้คือไม่ใช่ โฆษณามันเยอะมากต้องรอหน่อยนะครับ นี่ฮะกด after link เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม เนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ กดลบไปมันจะขึ้นโฆษณาตลอดเลยนะ เนี่ยกดเข้าไปเรื่อยๆนี่ฮะทำจนกว่ามันจะอยู่ใน media file เนี่ยทุกคน ผมไม่สามารถเอาลิงก์แบบ โหลดง่ายมาแล้วเพราะว่ามัน เดี๋ยวเขาจะด่าเอาเดี๋ยวเจ้าของ add-on อ่ะเขาจะด่าคือถ้าผมแจกงานคือเขาไม่ได้เงินฮะเดี๋ยวผมโดนด่านะ ก็ ต้องทำใจโหลดไปหน่อยแล้วกันฮะ โอเคเมื่อเราโหลด Resource Pack เสร็จแล้วก็ไปโหลด Behavior Pack นะครับอันนี้ BE กดไปเลยปุ๊บ แล้วก็ทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เลื่อนลงมากดปุ่มสีฟ้านะครับ ปุ๊บ แล้วก็รอ10วินะครับ อย่างที่บอกฮะแต่ละเครื่องไอโฆษณาหรือไอที่มันเด้งอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือต้องทำตามเครื่องของเราไปนะครับ คือเอาง่ายๆคือทำตามผมเป๊ะๆไม่ได้ นี่ครับ ให้มันมาอยู่ในเว็บนี้แล้วกดดาวน์โหลดเลย คือทำเหมือนกัน เห็นไหมทุกคนเราก็ได้2ไฟล์มาละ จากนั้นก็ไปโหลด Rs ไฟล์นะครับอันนี้ อยู่ใน Play Store ฮะหรือว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับกดเข้าไป มาดูตรงที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็มาดูตรงดาวน์โหลดฮะ DOWN อันนี้ กดเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่ฮะมันก็จะมีอยู่2ไฟล์ครับมี Kimetsu B กับ Kimetsu R นะครับก็กดมาตรงนี้ก่อนมาที่ Kimetsu R ตรงนี้ กดเปลี่ยนชื่อตัว I นะครับ นี่จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นชื่อประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาสุดเลยนะฮะ เลื่อนขวา แล้วก็เราจะเห็นคำว่าจุด ZIP นะฮะก็ให้เราลบออก ลบให้เหลือแบบนี้ให้เหลือเป็นจุด MC add-on แบบนี้นะครับ จากนั้นกดตกลงนะครับปึ๊บ ตัว B ก็ทำเหมือนกันนะครับ กดค้างมาที่ตัว B กดเปลี่ยนชื่อตัว I นะครับ แล้วก็ลบจุด ZIP ออก เหมือนเดิม กดตกลงนะครับ นี่นะครับจากนั้นก็ไปที่ตัว R นะครับ ที่เราเปลี่ยน ไปอันแรกเลยฮะ ปึ๊บ นี่มันก็จะมีแบบให้เลือกนะครับว่าเปิดด้วยอะไรนะครับ ให้เราหารูป Minecraft นะครับรูปอันนี้ ก็กดติ๊กถูกไปเลยนะครับจากนั้นกดเฉพาะครั้ง นี่ฮะมันจะเด้งเป็นแบบนี้ฮะเด้งมาที่ Minecraft ของเรา อาจจะขึ้นแบบนี้แล้วก็ ไปใหม่นะครับแล้วก็กด RS นะครับ
คอยฮันเตอร์กลับมาแจกอีกแล้ว
แล้วก็ไปกดอีกอันหนึ่งนะครับไฟล์นี้
จัดใหญ่ไปให้หนักกว่าเดิม
กดไป ปึ๊บ
ร่วม
แล้วก็เลือก Minecraft เหมือนเดิมแล้วก็กดเฉพาะครั้ง นี่นะครับ โอเคเมื่อเราลง2อันเสร็จนะฮะก็ให้เราทำการสร้างโลกนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้สำคัญนะทุกคนต้องทำตามผมนะ คือกดเปิดไป เปิดไปหมดเลยแล้วกันฮะ โอเค เปิดไป จากนั้นก็เลื่อนลงมาตรง Add on ครับ Resource Pack มาที่ My Pack นะครับ นี่จะเห็นรูปประมาณนี้นะครับ คล้ายๆรูปมันเนี่ยเคียวใช่ไหมสีนี่ฮะ กด Activate ไป แล้วก็ให้มาอยู่ในช่อง Active นะฮะ ตอนแรกอยู่ในช่องที่ 2 ใช่ไหมทำยังไงก็ได้ให้มันมาอยู่ในช่อง Active นะ ก็คือกด Activate ไปนั่นแหละ กด Behavior Pack นะครับ พอเราลงเสร็จแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนอันแรกเลยฮะ กด My Pack นี่นะครับ ถ้ามันไม่มีแสดงว่ามันไปอยู่ในช่อง Active ไปแล้ว นี่ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ แต่ว่าถ้าใครเป็นแบบนี้ ถ้าใครอยู่ตรงนี้ก็กด Activate ไป Continue ให้มันมาอยู่ช่อง Active งงไหมทุกคน คือทำไงก็ได้ให้ Resource Pack กับ Behavior Pack เนี่ย ไอ Add-on มาอยู่ในช่องนี้นะช่องแรก จากนั้นก็กดสร้างโลกนะครับปึ๊บ โอเค ก็รอนะครับ นี่เดี๋ยวผมขอปรับแป๊บหนึ่งโอเค นี่เห็นไหมได้ละ โอเคนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาที่เท่านี้ครับ บ๊ายบายครับใส่มาละเด้อไปละ